สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิพาเพื่อนๆ นะครับ มาสำรวจป่านะครับ หาต้นผักหวาน ป่านี่ก็บ่ได้มาค่อนข้างสินานแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองหาเบิ่งว่าผักหวานสิออกอยู่บ่เนาะครับเนาะ เพราะว่าฝนก็ตกไปเฮิงแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวสิเลาะเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นท่อ ท่อที่เขาเอาน้ำขึ้นไปวัด ท่อประปานะครับ ผักหวานมันก็จะอยู่ตามเลาะแถวนี้แหละ ต้นมันก็บ่ค่อยใหญ่ ป่าแถวนี้นะครับ ปีนี้ไฟบ่ไหม้ ต้นหนึ่งครับนี่ ต้นนี้ก็เคยมาเอาเมื่อตอนปีก่อนนะครับ ต้นก็บ่ใหญ่ปานใด นี่ก็น่าสิอีกจักฝนหนึ่งนะครับ ฝนหน้า อาจสิได้เก็บ ยอดก็ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาลองเลาะหาลองเบิ่ง มาหมายไว้นะครับ ป่าแถวนี้สิเป็นหินนะครับ ส่วนมาก ส่วนใหญ่สิเป็นหิน เป็นก้อนหิน ต้นมันก็บ่ค่อยใหญ่ สิประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นช่วงถ้าฝนตกใหม่ๆ มันก็อาจสิออกหลาย
นี่บ่แม่นเขาเอาแล้วบ่เด้เนาะ ใบแห้งเนาะ เพิ่นเอาก่อนแล้ว
มันใกล้ทางนะครับเนาะ มันก็คือว่าแหละ <coughs> ผู้ใดเห็นก่อนกับผู้นั้นก็สิเอานะครับ แก่ไปแล้ว บางต้นก็คนบ่เห็นก็แก่ปะ เดี๋ยวฝนมารอบหน้านะครับ สิขึ้นไปเบิ่งต้นใหญ่นะครับ อยู่ทางเทิงภู เลิกงานนะครับ บ่ได้ไปไกล มาเลาะเบิ่งแถวบ้าน ป่าแถวบ้านนี่แหละครับ ก็เลยต้นมันก็อาจสิบ่หลาย มื้อนี้ก็อาจสิเป็นคลิปบ่ยาวนะครับ เพราะว่ามาเลาะหาซื่อๆ พอดีเลิกงานก็เลยขึ้นมาย่างเลาะเล่นเบิ่งนะครับ ก็จำได้แน่บ่ได้แน่นะครับ เพราะว่าบ่ได้ค่อยมาดุปานใด ปีนี้ไฟบ่ไหม้นะครับ ป่าแถวนี้ เพราะว่าอยู่ใกล้เขตอุทยานนะครับ โอ้ หนาม ต้นอันนี้ก็คล้ายๆ คือกันนะครับนี่ คนบ่จักอาจสิว่าต้นผักหวาน
แล้วเขาเห็นต้นไม้หลายต้นเลย บ่โป่ง
นี่นะครับ มีต้น ก็มีแต่ต้นประมาณส่ำนี้ บ่ค่อยใหญ่ปานใด คือว่ามาล่าและคือว่านะครับ นี่ก็ต้นหนึ่งครับนี่ ตัวนี้ก็มียอดอยู่ครับนี่ นี่นะครับ ถ้าคนบ่เห็นมันก็ลอดสายตาเขา มันก็พอได้เก็บอยู่นะครับ เพราะว่ามันติดทางย่าง นี่พอได้แกงนะครับ แกงใส่ไข่มดแดง นี่นะครับ ส่ำนี้ก็แกงใส่กับ เอากลิ่นมันนะครับ หอมแล้วผักหวานป่า เดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นนะครับ นี่นะ มันสิลี้อยู่แบบนี้ ต้นบ่ใหญ่ ต้นอันนี้คือต้นผักหวานคือกันนี่ แต่เป็นหมากนะครับนี่ จักเขาเอิ้นต้นหยัง
เอ้า ถ้าเอาไปปลูกมันเนี่ย มันโดด
ฮะ เอาเลยไหม
นี่ค่ะ
อันนี้นะครับ สิเป็นผลไม้โบราณ นี่ ถ้าผู้ใดเกิดทันนี่ ตะกี้นี่สิรู้เลยว่ามันกินได้นะครับ แต่เด็กน้อยรุ่นใหม่ๆ นี่ อาจสิบ่จักว่าเป็นหมากหยังนะครับ นี่ อันนี้เป็นหมากหม้อ บ้านผมฮ้องหมากหม้อนี่ กินได้นะครับ นี่ครับนี่ ผมจะกินให้เบิ่ง รสชาติมันนี่คล้ายๆ อันหยังแบบผลไม้อบแห้งครับ นั่นแบบอบแห้งนะครับ มันก็กินได้ครับ กินได้ มา กินได้ 100% นะครับ นี่ก็เป็นทาง ย่างสบายครับ แปนนี่ แต่ผักหวานมันก็อยู่ใกล้ทาง มันก็ ใครเห็นก่อนก็เอาก่อนนะครับ เพราะว่าบ่มีเจ้าของ ย่างตามท่อนี้ไปฮอดรถเลยนะครับนี่ นี่นะ สั่นขนาดทางหน้านี่ เมื่อยครับ นี่ สูงขนาดนะครับ สั่นครับ สั่น ตรงนี้ก็สามารถชมวิวได้นะครับ นี่ คอยลงไปทางใต้เห็นหมู่บ้านนะครับ แต่มันก็บัง เดี๋ยวจั่งใดรอบหน้านะครับ ถ้าอยากเบิ่งวิวสวยๆ นะครับ ผักหวานงามๆ ก็กดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง มื้อนี้ก็เอาพอหอมปากหอมคอนะครับ รู้สึกว่าเหนื่อยมาก ว้าย ว้าย
หินอันนั้นบอกว่าที่เขาไปอยู่นะ หรือไกลกว่านี้ ไกลกว่านี้อยู่พุ้น
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คือสิจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็มาสำรวจเบิ่งนะครับ สำรวจเบิ่งต้นผักหวาน มาย่างเลาะเล่นป่านะครับ เลิกงาน เดี๋ยวจั่งใดถ้าอยากเบิ่งต้นใหญ่ผักหวานใหญ่นะครับ เดี๋ยวกดติดตามไว้ กดกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวผมรอบหน้าผมสิพาขึ้นไปเบิ่งต้นผักหวานใหญ่อยู่หัวภูนะครับ กับวิวสวยๆ นะครับ ทางด้านบน ในจั่งใดมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ